Register เบอร์โทรนะคะ
ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลอุบลราชธานี บรรยากาศชมภาพยนตร์รอบพิเศษ ภาพยนตร์จีน ยึดเสียดฟ้า การกลับมาอีกครั้งของหลิวเต๋อหัว ราชาแห่งหนังจีน และออกไซแปง ผู้กำกับจาก Who is Running ท้าฟ้าลิขิต บางกอกแดนเจอรัส และ The Eye คนเห็นผี ในหนังแอคชั่นระทึกขวัญฟอร์มยักษ์ ส่งท้ายปลายปี 2567 หนังได้หยิบเอาเรื่องราวของเครื่องบินโดยสารสุดหรู ที่ต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์จี้เครื่องบิน ในการเดินทางครั้งแรก โดยหลิวเต๋อหัวรับบทผู้เชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัยระดับนานาชาติ อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษ บังเอิญเจอกับอดีตภรรยาและลูกสาว ในขณะที่ขึ้นเครื่อง Airbus A380 แต่ในระหว่างทางผู้ก่อการร้ายจำนวน 12 คนทำการยึดเครื่องบินลำดังกล่าว และจับผู้โดยสาร 800 คนเอาไว้เป็นตัวประกัน ขณะอยู่ที่ระดับความสูง 10,000 ฟุต สุดท้ายเขาจะช่วยผู้โดยสารบนเครื่องบินได้หรือไม่ ไปดูหนังพร้อมๆกันในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์